ผ่านไปผ่านมายังสมข้องภาคใต้พี่น้องครับ ตอนนี้เป็นเวลาการแสดงของมโนรา ข้ามาพักผ่อนหย่อนใจหาความสำราญทางด้านหน้าเวทีของมโนราในวันนี้ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือ สำหรับแรงเชียร์แรงใจ
ครับพี่น้องครับ ครั้งนี้เป็นรอบที่สอง อันดับแรก เราชาวคณะเทพศรัทธาจะนำเสนอ การรายรำเฉพาะยาง คือการรำตัวงอน คนแรกนั่นคือโนรา อนุนน้อยดาวรุ่ง พร้อมกับโนราลูกพิกหน่วยหลง นั่นต่างครูเป็นนักศึกษาพี่น้องครับ ต้นแรกน้องนุ่นตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทพี่น้องครับ ผู้หญิงด้านขวามือของพระพี่น้อง เรียนราชภัฏบานสมเด็จพี่น้องครับ เป็นผู้ที่สืบทอดและเป็นผู้อนุรักษ์ ตามรอยจารีตประเพณีครูโนรา ผู้สืบสาน ศิลปินกระเนงสาขาโนราพี่น้องครับ วันนี้ลูกๆทั้งสองฐานหรือน้องๆทั้งสองฐาน จะคว้าทารำแบบไหนมาพี่น้องครับ โปรดง่าความสุข นางชม การรายรำของเราคณะเทพศรัทธา ครับพี่น้องครับ สำหรับในวันนี้ เสร็จจากรอบบ่าย4 โมงนี้แล้วพี่น้องครับ มีอีก2 รอบก็คือรอบ5:20พี่น้องถ้ามารอบ5:20เราจะทำการแสดงแบบอย่างไร การจะนำเสนอการรำเฉพาะอย่างอีกแบบพี่น้องครับไม่ว่าการโยทับ การโยปี และก็จะรำเทิดพระเกียรติ และก็รอบสุดท้ายรอบ2 ทุ่มพี่น้องครับ จะฝากการรำเกียนพราย เพราะไล่ตายพี่น้องครับมาตามด้านล่างเวที ว่าวันนี้จะมีการเกียนพราย รำอีกไม้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากชมพี่น้องครับรอบ2 ทุ่ม กับรอบ5:20นี่ก็เรียกว่าการรำประสมตาพี่น้องครับ ตาที่รำทั้งหมดจะเอามาจาก ตาแม่บดไม่ว่าตาครูต้น ตาต้นรำ แม่บดตาปะต้ม นี่ก็อีกตาหนึ่งพี่น้องครับเขาเรียกตากลึงแค้นหรือว่าตากลึงแค้นนะครับ ตัวโนราเองจะมีความสามารถนะครับ คอแต่ละส่วน อวัยวะแต่ละส่วน สามารถพลิกแพล